Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงาน SDCS ตัวใหม่มารีวิวให้ดูกันครับ ห่างหายไปนานมากเลยนะครับกับงาน SDCS นะฮะก็เท้าความกันนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้จักงาน SDCS นะครับนั่นก็คือมันเป็น gundam หรือหุ่นจากซีรีส์ Super Robot หรือ Real Robot ที่มาในรูปแบบ SD และ CS CS ก็คือโครงด้านในที่สูงกว่า SD รายละเอียด detail ก็จะดูสมส่วนมากขึ้นนะครับมากกว่า SD คือเราสามารถเล่นได้ทั้ง 2 แบบเลย ถ้าเรามีโครง SD เราก็เล่นใน SD ได้ ถ้าเรามีโครง CS เราก็เล่นเป็นโหมด CS ได้นะครับ วันนี้ที่จะมารีวิวนะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ นั่นก็คือ จันจันจัน SDCS Tornado Gundam ครับ ห่างหายไปนานนะครับ แล้วก็ออกมากับหุ่นตัวใหม่ของซีรีส์ SDCS นะครับ Tornado Gundam นะครับ พี่ครับพี่ครับมันอยู่ในซีรีส์ไหนมันอยู่ในจักรวาลไหน blah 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 น้องอยู่ในเกม G Generation นะครับสำหรับ Tornado Gundam นะฮะ แต่ต้องขอออกตัวว่าG Generation ยุคหลังๆ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมด CS Form นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแก๊งหุ่น gundam นะครับ ที่อยู่ในเกม G Generation นะครับ ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ นะถ้าเราดูหน้ากล่องเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า หน้ากล่องเนี่ยเขาให้ตัว SD Frame มาด้วยนะฮะและ CS Frame นะครับรูปเราก็จะเห็นว่านี่มีน้องตัวเตี้ยก็คือ SD Frame นะครับและน้องที่ตัวโตขึ้นมาหน่อยเป็นCS Frame นะครับ นี่ อันนี้คือเฟรมสีฟ้าก็คือ SD Frame นะครับส่วนเฟรมสีแดงก็เป็นCS Frame นะครับซึ่งในกล่อง Tornado กล่องนี้เขาให้เฟรมทั้งสองมาด้วยกันเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะต่อเป็นSD Frame นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะต่อเป็น CS Frame นะครับ ก็คร่าวๆกลมๆกับ SDCS นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับว่า Tornado Gundam ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่อง SDCS Tornado Gundam กันดีกว่านะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงชึบชึบชึบโอ้ ถุงแรกก็อ่ะโอเคถือว่าไม่เยอะครับถือว่าไม่เยอะนะก็เจอสติกเกอร์ก่อนเลยมีอยู่เท่านี้นะครับมีอยู่เท่านี้นะก็แผงด้านหลังสติกเกอร์นะฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันบังอ่ะ สักครู่นะฮะผมขยับ ไม่ได้เอาได้ละโอเค แผนด้านหลังสติกเกอร์นะครับเป็นอาวุธนะฮะเป็นแผงอาวุธนะสีเทาๆนี้นะฮะ นี่นะครับ ขยับสติกเกอร์ก็จะไหลตามไปด้วยนะฮะส่วนแผงใหญ่สีน้ำเงินนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของส่วนหัวนะครับส่วนหัวนะ ส่วนหัวส่วนแพ็คด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นแผงฉีดสีสีนะครับก็สีแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลูกตาส่วนหัวส่วนเท้านะฮะส่วนเขาส่วนปีกด้านหลังนะครับนี่นะฮะคร่าวๆนะครับ แผงนี้ ก็เป็นแผงของอาวุธอีกเช่นเดียวกันนะครับ อาวุธและอ c เซสซอรี่ของตัว Tornado Gundam นะครับ แผงด้านหลังมีดาบเลเซอร์นะครับแผงสีน้ำเงิน อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของโครง SD นะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของโครง SD นะครับโครง SD นะ นี่นะครับ ถุงถัดมาถุงสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นพาสมือนะฮะ ให้มือกลางนิ้วมาคู่หนึ่งมือกำอาวุธคู่หนึ่งแล้วก็มือถือปืนคู่หนึ่งไอ้ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็สีน้ำเงินด้านหลังนี้นะครับเป็นโครง SD นะครับไอ้โครง CS นะฮะโครง CS นะ เขาก็จะเขียนอยู่นะครับว่ามันเป็นโครง CS นะฮะ นี่อันนี้นะครับและด้านหลังก็เป็นในส่วน ช่วงแขนช่วงขาช่วงกระโปรงนะฮะในส่วนสีน้ำเงินนะครับ หมดแล้ว มีแค่นี้เลยมีแค่นี้เลยนะครับ คู่มือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่า ต่อเป็น SD เป็นยังไงต่อเป็น CS เป็นยังไงนะครับ นับแผงกันดีกว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แผงนะครับ9แผงนะสติกเกอร์1แผงนะครับ ก็ขั้นตอนการประกอบนะครับเขา แยกออกเป็น2สายนะ เห็นไหม แยกออกเป็น2สายนะครับก็คือสาย SD แล้วก็สาย CS นะครับเอาจริงๆนะครับงาน SDCS เนี่ยผมแนะนำให้ เลือกต่อเป็นโหมดใดโหมดหนึ่งไปเลยนะครับจะต่อเป็น SD ก็ต่อเป็น SD ไปเลยจะต่อเป็น CS ก็ต่อเป็น CS ไปเลยนะครับไม่ควรที่จะ แงะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับจากประสบการณ์ตรงของผมคือ ทำหักนะครับเวลาแงะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับทำหักนะจะมีบางชิ้นส่วนที่เกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำนะครับจะเลือกต่อเป็น CS ก็ต่อเป็น CS นะครับจะเลือกต่อเป็น SD ก็ต่อเป็น SD นะครับหรือใครจะเฮ้ยพี่ผมมั่นใจผมแงะไม่หักก็จะเปลี่ยนฟอร์มไปเปลี่ยนฟอร์มมาก็แล้วแต่เลยนะครับแต่อันนี้เป็นความคิดของผมเป็นคำแนะนำของผมก็คือ เล่นฟอร์มไหนเล่นเป็นฟอร์มนั้นไปเลยจะดีกว่านะครับขั้นตอนการต่อนะครับเขาแยกออกเลยว่า เราจะต่อเป็น CS หรือจะต่อเป็น SD ก็เลือกต่อได้เลยนะฮะนี่ก็ เดินตามลายนี้เลยนะ นะครับก็เริ่มต่อจาก ตัว แขนขานะฮะกระโปรงนะครับแล้วก็ ค่อยมาประกอบส่วนหัว นะครับส่วนหัวแพ็คหลัง นะฮะแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับก็ ครบจบหมดแล้วนะครับมีแค่นี้เลยนะฮะก็ตามนี้เลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบ Tornado Gundam ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้ว Tornado Gundam ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะแดตะแดนแล้วผมก็ประกอบ SDCS Tornado Gundam เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องสงสัยทำไมมันมี2ตัวจ้าฉันซื้อ2กล่องจ้า นะในกล่องนะครับเขาจะมีโครงให้เราเลือกนะครับ2โครงนั่นก็คือโครง CS กับโครง SD นะครับถ้าประกอบเป็น CS CS คือตัวนี้แล้วก็ฝั่งนี้คือ SD นะครับเราก็จะเห็นความต่างแบบเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ ถอดเปลี่ยน นะ คืออยากจะแนะนำว่า ถ้าจะเล่นเป็น CS ก็ต่อเป็น CS ไปเลย ถ้าจะต่อเป็น SD ก็ต่อเป็น SD ไปเลย ไม่ค่อยแนะนำอยากให้ถอดเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ เพราะแงะไปแงะมาบางชิ้นส่วนจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็บอกมาตรงนี้นะฮะก็แต่ว่าใครอยากจะถอดเปลี่ยนก็แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงของผมก็คือถอดเปลี่ยนไปถอดเปลี่ยนมาหักจ้าตามนั้นนะครับ มาดูทีละตัวกันก่อนเลย เรามาดูที่โครง SD ก่อนเลย นี่ นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเตี้ยๆสั้นๆป้อมๆแบบนี้นะครับ ก็จะมาในแนว SD นะ ก็จะขยับได้เหมือน SD ถามว่าขยับได้เยอะไหมก็ขยับได้เยอะอยู่นะฮะ ก็แต่แขนก็จะงอไม่ได้ ขาก็จะงอไม่ได้ ก็จะขยับได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนลูกตา เราสามารถเปลี่ยนลูกตาเขาได้ว่าจะเล่นเป็นลูกตาที่มีลูกตาหรือ เป็นลูกตาที่ไม่มีลูกตาก็ได้ยังไงนี่แบบนี้ ก็ถอดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน แบบนี้เลย แล้วก็เอาหมวกใส่กลับ แค่นี้เองก็จะเป็นลูกตาที่ไม่มีลูกตาแล้วนะครับ แต่เพื่อความเหมาะสมของ SD SD ก็ต้องมีลูกตาเนาะมันถึงจะน่ารักแบ๊วๆนะฮะ ก็ ตึง กลับมาเป็นโหมดมีลูกตา น้องก็จะน่ารักใสๆแบบนี้นะครับ มาดูในส่วน CS กันบ้าง นี่ ก็ ไม่รู้สิ มีความรู้สึกว่าในโหมดของ CS เนี่ยจะดูสมส่วนจะดูดีขึ้นนะฮะ ก็จะมีจุดขยับที่ขยับได้เยอะขึ้นอย่างแขนก็จะงอได้ แบบนี้ ขาก็ จะงอได้อีก step หนึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะมีจุดขยับเพิ่มขึ้นนะครับ มีจุดที่ควรระวังอยู่1จุดนะครับ นั่นก็คือ เดือยตรงนี้ เดือยตรงกระโปรงตรงขานะครับ ไม่รู้ถอดได้ไหมนี่ เดือยนี้ ระวังหักนะ ระวังหักนะ เพราะมันไม่ใช่เป็น2ชิ้นมาประกบกันเป็นเดือยนะ มันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวแล้วเป็นเดือยยื่นออกมานะครับ ตรงนี้จะหักง่ายมากๆนะครับ ในงานของ CS นะฮะ SDCS นะครับ ผมทำหักมาหลายตัวแล้วจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดหลังขาหน้าขานะฮะทำหักบ่อยมาก เพราะมันเป็นเดือย เป็นพลาสติกที่มันแบบ มันต้องเป็นพลาสติก2ชิ้นประกบกันอะ เป็นแบบทุกมันเป็นเดือยออกมาแบบเนี้ย แล้วมันเป็นเดือยของพลาสติกอีกชิ้นหนึ่งแล้วยื่นออกมานิดนึง แล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งมาประกบแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะครับมันจะหักง่ายนะจุดนี้ก็ควรระวังนะครับอันนี้คือบอกไว้เลยนะครับว่าควรระวังนะครับก็อย่าพยายามอย่าฝืนจัดท่าน้องมากนะครับก็ดูจังหวะดูจุดขยับดีๆแล้วกันนะครับ เขาให้อะไรเรามาบ้างก็ นะทั้งสองตัวเหมือนกันมันต่างกันที่โครงแค่นั้นเองนะครับก็จะเหมือนกันทั้งสองตัวนะก็อย่างแรกเลยนะครับเป็นดาบเลเซอร์ ให้ด้ามดาบมา2เล่มเอ้ยให้ดาบเลเซอร์มา2เล่มด้ามดาบก็ให้มา2เล่มด้ามดาบอยู่ไหน ด้ามดาบอยู่ที่เอวครับสีขาวๆตรงนี้นะ นี่นะครับ ให้อะไรมาอีกให้ปืน ให้ปืนมา1กระบอกนะครับให้อะไรมาอีก ให้กัตเตอร์ลิงนะครับซึ่งเปลี่ยน ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราต้องถอดชิ้นนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้มาเสียบนี่เป็นตัวกัตเตอร์ลิงปืนกลนะ นี่นะครับเป็นตัวปืนกลนะให้มา2ชิ้น นะครับให้มา2ชิ้นนี่ นะครับเปลี่ยนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะ ในส่วนของพาสมือนะครับให้มือกลางนิ้วนี่มาคู่หนึ่งนะครับให้มือถือปืนมาข้างหนึ่ง นะฮะ หมดแล้ว ครับทั้งหมดทั้งมวลของงาน SDCS ให้มาแค่นี้เลยจ้า มีแค่นี้เลยจริงๆนะก็นะครับใครที่ชอบ SD นะฮะลองหันมาดูงาน SDCS ได้นะครับบอกเลยว่าเอาจริงๆผมชอบในโหมดของ CS นะผมว่าดูหุ่นมันสมส่วนดีนะครับแล้วก็มันขยับได้เยอะกว่าในโหมดของ SD นะครับอ้ออีกนิดนึงในส่วนของสติกเกอร์นะครับก็ แปะไม่ยากนะครับแปะไม่ยากแต่ต้องขออภัยมานะตรงนี้นะครับว่า2ตัวนี้ผมแปะไม่สวยจริงๆ ขอ <coughs> ลิ้นพันขอสารภาพว่าแปะไม่สวยจริงๆนะครับขออภัยมาณตรงนี้นะครับแต่ว่าสติกเกอร์แปะไม่ยากครับแต่บางจุดมันแปะแล้วมันสามารถลอกได้แต่พยายามอย่าแปะผิดเลยนะครับตัวพลาสเตอร์ตัวสติกเกอร์นะตัวพลาสเตอร์ว่ะตัวสติกเกอร์ยังเป็นสติกเกอร์กระดาษอยู่นะครับก็พยายามอย่าแปะผิดนะครับ โดยรวมคร่าวๆกลมๆของ SDCS Tornado นะฮะ gundam ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประกอบให้ดูทั้ง2โหมดเลยนะครับเผื่อการตัดสินใจนะครับว่า จะต่อเป็นโหมดไหนดีนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ซื้อ2กล่องจ้าต่อทั้ง2โหมดเลยนะครับทั้งโหมด SD และโหมด CS นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับ SDCS Tornado นะครับ gundam ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน SDCS Tornado Gundam ตัวนี้ สำหรับผมปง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 ให้เลยนะครับ ลืมบอกความสูงของตัวน้องนะ Tornado Gundam นะครับในโหมด CS สูงประมาณ 11 เซนนะครับในโหมด SD สูงประมาณ 9.5 เซนนะครับ 9.5 เซน 11 เซนนะครับ โดยรวมตัวงานต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย สติกเกอร์ก็แปะง่ายนะครับ ต่อแป๊บๆก็เสร็จและที่ดีงามคือในกล่องให้โครงมาด้วยถึง 2 โครงนั่นก็คือโครง SD และโครง CS นะครับ ก็เลือกต่อเอาว่าจะต่อเป็นแบบไหนนะ ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ เล่นแบบถอดเปลี่ยนนะเพราะว่า นะประสบการณ์ตรงของผมคือหักนะครับ ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังนะ แต่ถ้าถามว่าในโหมด SD กับ CS ชอบโหมดไหน ผมชอบโหมดCS นะครับ มีความรู้สึกว่ามันสมส่วนแล้วมันขยับแล้วมันโพสท่าโพสทางได้เยอะกว่าในโหมดของ SD นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้าง เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Hobby Bear ด้วยนะครับรัก Hobby Bear ชอบ Hobby Bear ก็กดไลค์ Hobby Bear หน่อยนะ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว เอาชื่อปูเป็นเดิมพัน เพราะฉัน ไลฟ์ไม่เป็นเวลาจ้า <laughs> ตามนั้นแหละ <laughs> จะได้ไม่พลาดไลฟ์ใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆ จากทาง Hobby Bear นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะครับ ไปละจะได้ บ๊ายบาย มัมมัมมัม